ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีครับ วิเชียร อัปปมรกา ตัวแทนกลุ่มที่หนึ่ง หลักสูตรนักบริหารงานทั่วไปรุ่นที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเข้ารับการฝึกอบรมที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พวกเราเป็นข้าราชการท้องถิ่น ซึ่งได้ถวายคำสัตย์ปฏิญาณว่าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ และดำเนินชีวิตตามเบื้องพระยุคลบาท
เนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยล้วนไม้ รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ที่โลกไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาตินี้ เฉลิมประเทศไทยทวีมีชัยชโย ตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทั้งจะรักษาไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ทุกประการ ข้าพเจ้า จะปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการครองตน ครองคน ครองงาน เพื่อประโยชน์สุขแก่ตนเอง และส่วนรวมสืบไป